สวัสดีค่ะทุกคน Katttarot นะคะ วันนี้หัวข้อ Pick a Card ของเรานะคะ ก็คือเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณนะคะไหนแคทจะเริ่ม เอ่อสับไพ่แล้วก็เลือกออกมาสามใบให้เป็นสามตัวเลือกนะคะ โอเค เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อ่ะกล่องแรกจะเป็นใบไหนกล่องแรกเป็นใบนี้นะคะ โอเค ต่อมากล่องที่สองโอ้ชึบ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 เนื่องจากออกเยอะไปไม่เอานะคะ ต่อไป กล่องที่สอง น้องตี้เล่นซนมากนะคะ ไป เอาละ ใบที่สองโอ้ชึบ ไม่เอานะคะ ไพ่หืม ทุกคน พลังงานกระดุ้งกระดิ่งมากๆเลยนะคะอ่ะต่อ โอเคอันนี้ใบที่สองนะคะ อุ๊ อุ๊ ประเด็นร้อนหรือเปล่าเนี่ย พลังงานมันแบบว่าดุกดิกมากๆทุกคน โอเคอ่ะเราสุกกับใบนี้เป็นใบที่สาม โอเค โอเคค่ะ ก็ อย่างที่บอกนะคะสามกองนะให้ให้เลือกเนาะว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณนะคะกองหนึ่งสองสามนะคะ เลือกได้หรือยังเลือกมากกว่าหนึ่งกองได้นะคะเลือกกองที่สะดุดตาคุณนะคะ ถ้าเลือกได้แล้ว อ่ะรออีกแป๊บหนึ่งน้องตีทักน้องตีบอกรอแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอ ได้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 โอเคค่ะพร้อมแล้วแคปเริ่มกองที่หนึ่งนะโอเคค่ะชิป กองที่หนึ่งนะคะเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ สิบถ้วย เขารู้สึกแบบเหมือนแบบได้เป็นครอบครัวเดียวกับคุณแล้วอยากเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆแล้วอะไรอย่างงี้นะคะบางคนอาจจะแบบเป็นแฟนกันก็ได้แต่งงานแล้วก็ได้หรือสารภาพรักแล้วก็ได้นะคะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็เขาอยากจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์นี้กับคุณตลอดไปและอยากมีความสุขกับคุณตลอดไปเขามองเห็นว่าคุณเป็นความสุขของเขานะคะ เออน้องตี้ซน อ่ะได้ยินเสียงน้องตี้เข้ามาบ้างนะคะน้องตี้คึกมากเลยตอนเนี้ยตอนนี้เป็นตอนดึก อืมเขารู้สึกว่าเนี่ยเขามีความรู้สึกให้คุณแบบไม่รู้จบอะเขาไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะบางคนอาจจะรู้ตัวว่ารักคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็แบบหยุดคิดถึงคุณไม่ได้หยุดความรู้สึกนี้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้จะนิยามว่าอะไรนอกจากแบบมันคงเป็นความคำว่ารักแหละเออไม่งั้นก็ หัวระเบิดไปแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ บางคนอาจจะเจอความรู้สึกที่มันแบบล้นหลามจริงๆนะแบบ in love มากๆนะคะจนแบบอืมมันมันห้ามใจไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ ล้นมาก มันแบบมันความรู้สึกมันค่อนข้างถึงมันจะเอ่อล้นก็จริงแต่มันเป็นพลังงานที่แบบเขารู้ตัวแล้วว่ามันใช่มีความมั่นคงอยู่ในนั้นอะมีความรู้ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะว่า ว่าว่าคุณคือคนที่ใช่ว่าเขาอะว่าเขาชอบคุณนะคะอืม <chuckles> สิบถ้วยเก้าถ้วยนะคะเขาเนี่ยใช่เขามั่นใจแล้วเขามั่นใจแล้วเขารู้สึกว่าความรู้สึกเนี้ยมัน มันมันไม่ไม่ใช่ว่าเที่ยงแท้อะไรอย่างงี้นะคะเออเพราะว่ามันอาจจะขัดกับหลักธรรมะอะไรอย่างงี้นิดหนึ่งเนาะเพียงแต่ว่ามันสามารถเรียกเป็นสมมุติได้นะคะว่าแบบ ความรู้สึกมันเกิดบ่อยหรือเกิดนานหลายหลายเดือนหลายวันหลายปีอะไรเงี้ยจนเขารู้สึกว่ามัน stable แล้วมันมันคือ มันคือสิ่งที่ใช่นะคะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปเรียกน้องตี้มาก่อนตี้ เราอะ มานี่เลย ทักทายพี่ๆก่อน จากน้องตี้ น้องตี้ซนอ่ะทักทายพี่ๆหนูจะไม่ซนแล้วค่ะหนูขอโทษขอโทษนะคะขอโทษค่ะเนาะ อย่าขัดขวางพี่ๆเขากำลังมีความสุขลูก อ่ะต่อเลยนะคะเออเหมือนเขารู้ตัวแล้วนะคะแล้วก็เขามั่นคงแค่คุณแล้วนะถ้าสมมติว่ายังไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันเป็นพิเศษนะคะเขา ตั้งใจมุ่งหน้า ทำตามเสียงหัวใจแล้วนะคะบางคนถ้าก่อนหน้านี้มีอะไรอุปสรรคขัดขวางอะไรอยู่นะคะเขาพยายามมันถล่มกำแพงถล่มทุกอย่างไปเพื่อพิชิตใจคุณให้ได้นะคะอืม Dove Spirit ใช่ Be Peace เขารู้สึกว่าเขาเขามั่นคงแล้วแล้วก็มีความสงบเกิดขึ้นในจิตใจแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เป็น passion ที่มันร้อนแรงแบบว่าวูบวาบไม่มั่นคงอะไรอย่างงี้นะคะมันเป็นแบบความรู้สึกที่แบบแน่นเปี่ยมล้น ชัดเจนจริงใจ อะไรอย่างงี้แล้วอืมตกตะกอนแล้วนะคะเออไม่ต้องแบบว่าหาคำไหนมาสรรหาให้ลึกซึ้งนะคะเกินไปกว่านี้เพราะว่าแค่ความรู้สึกก็ลึกซึ้งเกินไปแล้วอะไร <chuckles> ชัดเกินไปไม่ชัดกว่านี้ไม่มีแล้วอะไรอย่างงี้นะคะอะมาดูว่าหลังจากเนี้ย ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อนะคะ อืม เพราะว่าความความรู้สึกชัดเจนแล้วนะ เอ่อความสัมพันธ์อาจจะยังนิ่งๆอยู่นะคะอาจจะยังดูท่าทีของคุณอยู่นะคะถ้าตอนเนี้ยคุณรู้สึกดีๆกับเขาอะไรอย่างงี้นะคะหรือว่ารู้สึกเหมือนกันกับเขาอะให้คุณแสดงออกไปนะคะเขาจะได้รู้ว่าถึงเวลาที่ควรจะ ยื่นมือมาหาคุณแล้วหรือยังนะคะอืมเพราะตอนนี้เหมือนเขากำลังนิ่งทบทวนดูท่าทีของคุณอยู่นะคะอืมเขาไม่อยากทำให้คุณอึดอัดหรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเขาไปเร่งคุณหรือว่าทำให้ไม่สบายใจอะไรอย่างงี้เนาะเพราะแบบว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีความรักล้นใจแค่ไหนเขาก็ดูเป็นคนที่แบบมีมารยาทแล้วก็ เหเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะอืมเมื่อเรามีความรักให้กับใครสักคนเราก็แบบพร้อมที่จะ เป็นห่วงอีกฝ่ายหนึ่งว่าแบบจะคิดยังไงอยู่ในสถานการณ์เป็นยังไงพร้อมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะมันแบบแคร์คุณมากๆเลยนะคะเออ อะขอ Romance Angel นิดหนึ่งนะคะ เพื่อแนะนำความสัมพันธ์นี้ต่อไปเนาะ ชึบ Engagement แต่งกันเลยแต่งกันเลย ไม่ต้องรอแล้วแต่งกันเลย ถ้าสมมติว่ายังไม่เป็นแฟนกันนะคะไพ่แนะนำให้แต่งกันเลย แต่งกันเลย แซวเล่นนะคะ ก็แบบว่าให้ ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม สานต่อกันอย่างรวดเร็วได้เลยนะคะ เออ ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วเนาะ Your love life is ascending to the higher level of commitment นะคะ เออ มันพร้อมที่จะไปต่อมากๆแล้วนะคะ ไปในในระดับที่ก้าวก้าวข้าม อืม ความสัมพันธ์แบบทั่วไปเลยนะคะ เออ แบบ คบหาดูใจ รอเพื่อความเหมาะสมอะไรเงี้ย ตัดทิ้งไปได้เลย พร้อมเข้าไปสู่ความ commitment แล้ว อืม ประมาณนี้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ คนกองที่หนึ่งเนาะ เขาคิดถึงคุณเนี่ยดีมากเลย เราก็รู้แล้วว่าชอบคุณจริงๆเนาะ อะไรเงี้ย บางคนอาจจะแบบรักมากเลย อะไรเงี้ยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ทุกอย่างมันไปได้ด้วยดีราบรื่นเนาะ โอเคค่ะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแค่ไปต่อกองสองกันนะ ขอบคุณค่ะ กองที่สองนะคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ <laughs> กองนี้ที่มันกระโดดโลดเต้นมากๆเลยนะคะ เราไม่ดูกับหัวเนาะ Queen of Cups <laughs> ดีดดิ้ง กองนี้จะมีความแบบว่าขี้งอน ขี้น้อยใจ นิดหน่อยก็แบบว่าเก็บมาเป็นอารมณ์ แบบเขาแบบมีความตามติดคุณนะคะ อาจจะในโลกโซเชียลก็ได้ หรือว่าตัวจริงก็ได้ แล้วเขาแบบขี้งอนมากเลยค่ะ <laughs> เห็นอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกว่า อื้อฮือ คนไม่สนใจเขาหรือเปล่า มีแต่เขาคนเดียวที่สนใจหรือเปล่านะคะ ทำไมคุณแบบว่าไม่ทำอย่างนู้นไม่ทำอย่างนี้อะ เสียใจนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ทำไมแบบไม่ให้เวลาเราเลย ไม่คิดถึงเราบ้างเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนเขาแบบพยายามแบบว่า เนี่ยถือแก้วกาแฟมาหาคุณ แล้วก็ทำหน้าแบ๊ว แล้วก็แบบ say hi เต้ง เต้ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณแบบไม่ตอบรับ เขาก็เลยแบบ งอน ดูหัวเราก็ เราก็ไม่ใช่คนที่แบบธรรมดาทั่วไปนะ แล้วก็มีนู่นมีนี่มีนั่นนะ ทำไมเธอไม่สนใจเราเลย เห็นแก้วกาแฟเราไหม แก้วกาแฟ Starbucks นะ แล้วก็ใส่ชาอย่างดีจากอังกฤษ Earl Grey ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ บางคนอาจจะแบบคบหาดูใจกับคนอังกฤษก็ได้นะคะ เออ เขาจะเป็นแบบว่า นี่สนใจเราสิ สนใจเราดูเท้าเราน่ารักไหมเนี่ย เออ ดูแก้มเราอ้วนๆเนี่ย ทำไมไม่สนใจเราเลย เราพยายามทำให้คุณสนใจแค่ไหน ทำไม ไม่มอบความ รักความเมตตาให้ ให้เราบ้างเลย อะไรประมาณนี้ <laughs> สงสารนั้น เออ เขาพยายามแบบว่าเรียกร้องความสนใจจากคุณมากๆเลยนะคะ คนนี้ แล้วก็แบบแอบไปแบบนอยเอง คิดมากเอง น้อยใจเองด้วยนะคะ เออ ถ้าสมมติว่าคุณแบบว่า เออ รู้อยู่ แล้วก็ถ้าอยากดัดนิสัยก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณก็แบบ เอ้ย ชอบเขาเหมือนกัน อะไรเงี้ย ก็แสดงออกตอบกลับไปให้เขาแบบว่าใจชื้นหน่อยว่าเขามาถูกทางแล้วนะ คนก็ชอบเขาเหมือนกันแหละ อะไรเงี้ย ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ สามถ้วย เออ เขาคิดว่าเนี่ย เนี่ยคุณมีเสน่ห์สไตล์คุณจะมีคนอื่นหรือเปล่า ทำไมคุณถึงแบบว่าเฮฮากับคนอื่น ไม่เห็นเฮฮากับเขาเลย เวลาที่เราอยู่ด้วยกันมันหายไปไหนหมด ทำไมคุณไม่คิดถึงเขาคนเดียว ทำไมต้องมีเพื่อน ทำไมคุณต้องไปมีสังคมด้วย อะไรอย่างเงี้ยนะ มีความเพ้อเจ้อมาก <chuckles> มโนสูง มโนเก่งว่าแบบว่า เออ คุณอาจจะไปทำนู่นทำนี่กับคนนู้นคนนี้หรือเปล่า อะไรอย่างงี้นะคะ เออ ขี้หึงด้วยคนเนี้ย อืม แบบอารมณ์มาเต็ม เพราะว่าเขาชอบคุณ เขาสนใจคุณ แล้วเขาก็เรียกร้องอยากให้คุณตอบแทนกลับมาด้วย เพื่อยืนยันให้เขารู้สึกว่ามั่นคงว่าความรู้สึกนี้มันแบบ มันจะมี มีทางสมหวังอะ อืม ไม่ได้ปล่อยเขาแบบลอยแพหรือว่าเทกันไปดื้อๆอะไรประมาณนี้นะคะ เออ เขาอยาก เขาอยากให้คุณแบบว่าทำให้ อะไรนะ ช่วยพูดให้ดังๆหน่อย พูดคำว่ารักให้มันชัดเจนประมาณนี้นะคะ อืม โอ้ ตรงนี้เนี่ยซนร่อนมากๆเลยนะคะ ตอนสับไพ่ก็รู้เลยว่า <chuckles> ออกมาหมดทุกอย่างเลย ความรู้สึกเทใจให้เธอแล้ว เธอไม่เทให้เราเลย อะไรเงี้ย Two of Swords Two of Swords นะคะ เออ บางคนก็แบบติดต่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์ แล้วเขาก็เห็นคุณโพสต์ไปนู่นมานี่มานั่นทำไม happy ไม่เห็นมีเราเลย ทักมาบ้างหรือเปล่า ทำไมไม่แท็กเราบ้าง อะไรประมาณนี้ เออ แล้วบางทีเขาแบบว่าอาจจะแบบไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณเยอะเท่าไหร่นะคะ ทำให้เขาแบบมโนคิดไปเองนะคะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนี่เขาแบบ อื้อฮือ เป็นเวลาที่น้อยใจเก่งที่สุดเลย แล้วเขาก็คิดว่าคุณจะไปอยู่กับใครหรือเปล่านะ เออ หรือไม่ก็คุณทำอะไรโดยที่ไม่มีเขาร่วมวงอยู่หรือเปล่า แย่จริงๆเลย ไม่นะ ไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> แบบว่าความงอแงมาเต็มนะทุกคน อ่ะ อีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง รู้สึกยังไงกับคุณอีก โอ้ย Three of Coins นะคะ Three เรารู้สึกว่าเหมือนแบบว่าเขามองว่ามีปาร์ตี้อื่นๆเข้ามาจอยด้วยอะ เหมือนแบบว่าคุณอะเป็นคนแบบสังคมหรือเปล่านะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่าสนใจเรื่องอื่น เรื่องงาน เรื่องเพื่อนร่วมงาน เรื่องชีวิตส่วนตัวจนแบบว่าเขารู้สึกว่า เออ ไหน ไหน ไหนของสองเราไหน ไหนมันอยู่ไหน อะไรอย่างงี้นะคะ อืม ที่ของสองเรามันอยู่ตรงไหน ไหนเธอแบบว่า provide ที่สองเราให้สักหน่อยได้ไหม ให้ฉันเข้าไปอยู่ในใจเธอ อะไรเงี้ยนะคะ <chuckles> ดูแล้วพลังงานตลกมากทุกคน เออ วันนี้อาจจะเป็นทางฝั่งคุณนะคะ ถ้าคุณเหนื่อยหน่ายแล้วแบบไม่ชอบสไตล์นี้อยากจะให้เขาลดหน่อยก็ลองลองแบบบอกเขาไปก็ได้เลย อาจจะแสดงท่าทีอะไรให้เขาแบบว่าเงียบเงียบสงบลงก็ได้นะคะ แต่ว่าเออถ้าชอบก็บอกเขาหน่อยบางทีเขาอาจจะแบบไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณเท่าไหร่ ไม่รู้ความรู้สึกคุณเลยนะคะ ทำให้เขาแบบร้อนรนอะ กระวนกระวายอยู่ไม่สุขอะไรประมาณนี้นะคะ เออ ถ้าให้คำตอบอะไรบางอย่างหรือบอกใบ้อะไรบ้างให้เขาแบบว่าสงบใจลงได้ เขาจะ จะเป็นพระคุณกับเขามาก <chuckles> โอเคค่ะ อ่ะคำแนะนำนะคะ คำแนะนำของความสัมพันธ์นี้มาก่อนเลย มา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  เรารู้สึกว่าคนคนนี้แล้วแต่คุณนะว่าคุณแบบสนใจคนนี้มากแบบอยากไปต่อหรือเปล่านะคะ ก็ลองดูเนาะ แต่ว่า อืม passion ของเขามาเต็มนะคะ ความสนใจให้คุณมีเต็มร้อยเลย อืม โอเค Soulmate นะคะ yes this is your soulmate นะคะ เออ เป็นหนึ่งใน soulmate ของคุณแน่นอนนะคะ เออ ถ้าคุณอยากไปต่อก็ อืม มีแนวโน้มถึงความเข้ากันได้ประมาณแบบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น อืม สามารถแบบเข้ากันได้ดีอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าลองดูว่าคุณชอบเขาแค่ไหน <chuckles> อืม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 ต่อมาเราจะดูให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ในอนาคตอันใกล้นี้เนาะระหว่างคุณกับเขานะคะ ชิบชิบชิบ <chuckles> The Emperor นะคะเรารู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะยังสนใจเรื่องงานหรือว่าเอ่ออาจจะมีใครบางคนที่แบบว่าอยากควบคุมความสัมพันธ์ไม่ให้มันแบบว่า เยอะเกินไปอะไรอย่างงี้นะคะอาจจะเป็นฝั่งเขาที่ที่อาจจะแบบว่ารุกรานสเปซของคุณแล้วคุณก็แบบอืมนิ่ง อย่ามายุ่งกับฉันเยอะ <chuckles> ฉันขอเวลาส่วนตัวสักหน่อยนะคะอะไรประมาณนี้เนาะเออลองดูพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะแล้วก็ลองดูไลฟ์สไตล์ด้วยก็ได้ลองดูความรู้สึกของคุณด้วยว่าอยากให้ไปต่ออะไรแค่ไหนยังไงนะคะโอเคค่ะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะเขาเขาสนใจคุณมากอืมมากๆเลยนะคะโอเคขอให้มีความสุขกับชีวิตกับความรักนะคะสมหวังทุกประการนะคะชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวแคปไปต่อกองสามขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะ คนกองสามนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ รู้สึกถึงความนิ่งนะคะนิ่งเราดูท่าทีอ๋อเรารู้สึกเหมือนกับว่าเขามองเห็นคุณเด่นท่ามกลางฝูงชนแล้วก็ยัง ไม่กล้าเข้ามาหาคุณ มีความน้อยใจในตัวเองอยู่นะคะแล้วก็ รู้สึกเหมือนแบบว่าเขายังไม่สำเร็จเท่าเท่าคุณอะไรประมาณเนี้ยเออเขาแบบว่ามองคุณสูงกว่าตัวเองนิดหนึ่งนะแล้วก็ เหมือนแบบน้อยใจในชีวิตนิดหนึ่งที่แบบว่าเออทำไมคุณถึง อืมมีอย่างงู้นมีอย่างงี้มีอย่างงั้นทำไมเขาไม่มีอย่างงี้บ้างมันจะดีหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเขาเข้ามาหาคุณอะไรอย่างงี้นะคะเออ แบบว่าเนี่ยเหมือนคุณเป็นแบบว่าเส้นเส้นสีส้มใหญ่ๆแล้วมั่นคงแล้วแต่เขายังเป็นแบบว่าไม้ซีกเล็กๆที่ต้องพยายามแซะๆเข้าไปให้ถึงใจคุณอะไรประมาณเนี้ยเออ เขารู้สึกเหมือนกับแบบว่าตัวเล็กตัวน้อยอะยังแบบไม่ค่อยมีอำนาจวาสนาอะไรที่จะแบบทำให้คุณสนใจหรือว่าแบบทำให้ relationship มันแบบว่าเติบโตไปได้มากกว่านี้อะไรอย่างงี้นะคะเออเป็นคนแบบว่าเหงาๆน้อยใจจังเลยนะอยู่ในมุมเงียบๆอืม ไม่กล้าแสดงตัวประมาณนี้นะคะ Tower นะคะเออใช่แล้วเขารู้สึกเหมือนแบบอืมแอบพังทลายแตกสลายนิดหนึ่งนะคะแบบแบบ ทำไมทุกอย่างมันแบบว่า <chuckles> แย่น้อยใจจังเลยอะไรเงี้ยเออบางครั้งก็อาจจะดูคุณแบบว่าอืมดูมีความสุขแบบว่าประสบความสำเร็จนะคะแบบโดนคนนู้นคนนี้ชมจังเลยคุณน่าจะไปชอบคนนู้นคนนี้แล้วแหละไม่ได้มาสนใจเขาแล้วอะไรอย่างงี้นะคะสิ่งที่เขาหวังว่ามันคงไม่ได้มันคงพังทลายแล้วต้องหงายหลังตกลงมาแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติคิดจะปีนขึ้นไปหาคุณบนยอดตึกอะไรอย่างงี้นะคะอืม หรืออาจจะคิดว่าคุณอยู่ตึกสูง แล้วก็แบบดูดี มีสง่าราศี เขาคงแบบไม่สามารถเทียบ เทียบราศีอะไรกับคุณได้เลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณดูมีบารมีเยอะจัง อะไรอย่างงี้นะคะ อืม เพจรับสอนนะ เออ เหมือนเขาแบบว่าดื้อดึง แล้วก็จมอยู่ในความคิดของตัวเองนะคะ มากๆเลยเนาะ แล้วก็รู้สึกแบบมีอะไรมากมายหลายอย่างที่อยากบอก แต่เขาไม่ยอมบอกออกมานะคะ บางครั้งอาจจะแบบมโนไปเอง ไม่ยอมแบบว่ามาเคลียร์กับคุณนะคะ บางทีอาจจะแบบว่าคุณรอให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหา เขาก็ไม่เข้าหา เพราะเขารู้สึกน้อยใจอยู่นะคะ ไม่มั่นใจตัวเอง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองยังต้องมีอะไรอีกเยอะเลย เพราะเขามองตัวเองเป็นเด็กน้อยอะ เด็กน้อยที่ถ้าแบบว่าปีนแบบว่าตึกสูงของคุณขึ้นไปยังไงก็ต้องหงายหลังแน่นอน อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรมารองรับเขาเลยด้วย เขาก็เลยกลัวนะคะ เหมือนแบบว่าเขาอาจจะแบบเคยเจ็บปวดเรื่องความรักมาแล้วหรือเปล่า แบบผิดหวังในความรักมา แล้วเขารู้สึกว่าถ้าคุณอยู่สูงขนาดเนี้ย มันก็คงลงเอยแบบเดิมๆที่เขาเคยเจอมา อะไรเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อกลัวจังเลย อะไรเงี้ย เออ ไม่มีอะไรที่จะรับรองความปลอดภัยของหัวใจได้เลยว่าแบบ อืม มัน มัน มันจะเซฟไหม อะไรเงี้ยนะคะ อะ <chuckles> แปดเหรียญเขาแบบ เออ เขาก็ เขาก็คิดอยากพยายามในความสัมพันธ์นะ แต่ว่า อืม บางครั้งเขา เขาก็รู้สึกว่าเขาได้ทุ่มเทอะไรไปแล้ว แต่ว่าเขารู้สึกว่ามันไม่สามารถสะกิด สะกิดใจคุณได้นะคะ เพราะคุณ เขารู้สึกว่าคุณน่ะได้รับอะไรมาเยอะแล้วแน่ๆเลย อะไรเงี้ย คง เขา คุณคงไม่หวั่นไหวกับการกระทำของเขา หรือว่าสิ่งที่เขามอบให้แน่เลย อะไรเงี้ย มันเหมือนแบบดูไม่มีค่าพอในใจเธอหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> วกวนจริงๆกองสองกองสามแบบ <chuckles> ตั้งแต่สับไพ่ แบบว่ากระจัดกระจายมากความคิดนะคะ อ่ะ มาดู Spirit Animal กันนะคะ อืม เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ รู้สึกยังไงกับคุณ <laughs> Sometimes life sting นะคะ เขารู้สึกว่าโลกนี้มันโหดร้าย คนอย่างเราจะมีที่ในใจเธอบ้างหรือเปล่า ทำไมเกิดมาให้เราหน้าตาไม่ดี ฐานะไม่ดี การงานไม่ดี แล้วคุณจะสนใจเราหรือเปล่า จะมีวันนั้นหรือเปล่า อะไรเงี้ย <chuckles> เพลงแบบว่าเพลงเศร้าขึ้นมาเลยนะ บางทีเขาอาจจะแบบชอบฟังเพลงเศร้าหรือเปล่าช่วงนี้ แล้วก็คิดถึงคุณ แล้วก็แบบว่าเหม่อมองฟ้า แล้วก็แบบ อื้อฮือ น้ำตาจะไหล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเค หกถ้วยนะคะ เออ เรารู้สึกว่าเขามองดูอยู่ห่างๆจริงๆอะ ถ้าเป็นแบบว่า original เนาะ ที่จะเป็นแบบว่าคนยื่นถ้วยให้แก่กันนะคะ แต่ แต่อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบว่าคนที่แบบ อ่า แช่ตัวลงไปในบึงน้ำนะคะ แล้วก็หันมองกลับมาแบบ อืม เธอไม่มาเล่นกับเราหรอ อะไรเงี้ย <chuckles> เหมือนเป็นเด็กหลงทางเลยทุกคน เออ อืม กองนี้จะมีพลังงานแบบว่าเขาอาจจะ เขาอาจจะแบบลบๆหน่อยช่วงนี้นะคะ ถ้าแบบว่าคุณสนใจเขาหรือว่ามีความ อยากจะสานต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เออแนะนำให้แบบว่าทำให้เขามั่นใจในตัวเองนิดหนึ่ง จริงๆก็ไม่ใช่หน้าที่ของคุณหรอก แต่ว่าลองดูเผื่อเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่างผิด เอ่อ ในรูปลักษณ์ของเรา หรือว่าในอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบว่ารู้สึกแย่เกินสิ่งที่ เกินความเป็นจริงอะไรอย่างงี้นะคะ เออ ลองดูเนาะ โอเค แล้วก็คำแนะนำ Romance Angel นะคะ มีมันลายหนึ่งใบถ้วนๆจัดมา New Love นะคะ <laughs> A new person has stirred your romantic feelings นะคะ บางทีถ้าสมมติว่าคุณอะถ้าเคยแบบว่าเคยอธิบายอะไรไปแล้วนะคะ เขาอาจจะแบบยังมีความไม่มั่นใจอยู่จริงๆก็ไม่ใช่ความผิดคุณนะ ให้คุณแบบว่าลองมองหาคนอื่นดูก็ดีนะคะ ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นความรู้สึกของเขาไปด้วย แล้วก็ทำให้เขามีความกล้ามากขึ้นเนาะ เราไม่ได้แบบว่าอยากจะให้ลองใจให้เขาหึงเลยอย่างงี้นะคะ แต่ว่าอืมก็ไม่ได้เป็นความผิดของคุณนะคะ ถ้าแบบว่าจะมองหาตัวเลือกที่ที่คนเรามีมีทางเลือกมากมายนะคะ <laughs> ลองดูคนที่แบบว่าอาจจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคุณอาจจะมีคนที่ชอบมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เออ ถ้าสมมติว่าเขาแบบว่าไม่กล้าเข้ามาสักทีเนาะ อืม โอเคค่ะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็สมความปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ คุณกองสามเนาะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ